สวัสดีคะ่ะตอนนี้นะคะส้มก็คลอดน้องฟา้ฟาออกมาแล้วนะคะตอนที่ส้มท้องเนี่ยส้มท้องใหญ่มากๆเลยนะคะน้ําหนักน้องเนี่ยสามพันเก้าอีกหนึ่งขีดน้ําหนัก4ี่กิโลนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปตอนท้องให้ดูเลยนะคะนี่เห็นไหมคะพี่แ้งเอาหน่อยนี่ค่ะเห็นไหมตอนท้องท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดําเลยนะคะเดี๋ยวสูงให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดํานะคะเนี่ยแล้วก็พอเห็นไหมคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนีส้มก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าสมัยก่อนนะคะส้มจะเป็นคนเนี่ยผิวส้มจะดําดําแดดมานะคะตอนนี้เห็นไหมก็ขาวแล้วนะคะดาแดดมาแล้วก็จะมีปัญหาตรงคือว่าจักระแ้ดำด้วยน่คะจักระแ้ดำนะคะตอนนี้ก็ขาวแล้วไหมท้องก็ไม่แตกไม่ลายไม่ดำนะคะเพราะว่าส้มใช้ตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะบูเตอร์นะคะขนาด 100ML 390าบาทนะคะมันจะเป็นเหมือนมาสก์ผิวเลยไหมคือเนื้อมันจะเป็นมีความ เข้มข้นมากเลยนะคะมันไม่เหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไปนะคะเดี๋ยววิธีใช้ก็คือว่าเราก็ใช้หลังอาบน้ําเช้าเย็นนะคะหรือว่าเราจะทาระหว่างวันก็ได้เลยนะคะเนี่ยทาผิวทาะกะล้คนที่ดำแดดมาดํากรรมพันุ์นะคะหรือว่าคนที่อยากจะขาวนะคะก็แนะนาให้ใช้ได้เลยค่ะเนี่ยน,นี้คือกระปุกที่ส้มใช้ไปหมดแล้วนะคะรีวิวเองนะคะอ่ะโอเคนะคะมีอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะคุณแม่นะคะที่กำลังตัง้งครรภ์หรือว่าอยากขาวอยาก อยากขาวผิวใสนะคะอะไรอย่างนี้เข้ามาถามได้นะจ๊ะไม่ไจ้า